สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตั๊ก ศิริพร จุกอกแถมร้องไห้ หลังรู้ข่าว “สุนารี” เสียพี่สาวหนำซ้ำเลิกสามี ต้องบอกว่าล่าสุดรุ่นน้องคนสนิทอย่างตั๊ก ศิริพร นั้นก็จุกอกแทบร้องไห้หลังรู้ข่าว “สุนารี” เสียพี่สาวหนำซ้ำเลิกสามีอย่างวาวเตอร์ เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนต่างเสียดายเมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง “สุนารี ราชสีมา นั้นได้ประกาศข่าวร้ายเลิกสามีวาวเตอร์ ฝรั่งตาน้ำข้าวแล้ว ก่อนลบรูปคู่เกลี้ยงไอจี โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษแปลไทยว่า เพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปได้ไม่นาน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จากกันด้วยความตาย ยังมาเอาชีวิตพี่สาวฉันไปอีกหรือ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆที่สุดในชีวิตฉัน ฉันไม่ได้เก่งทุกอย่างอย่างที่ทุกคนคิดนะ ทำไมโชคชะตาใจร้ายกับฉันจังเลย ก่อนเธอนั้นจะโพสต์อีกครั้งเป็นภาพสวมกอดคุณแม่บังเกิดเกล้า ต่อมาบอกว่าล่าสุดรุ่นน้องคนสนิทอย่างตั๊ก ศิริพรอยู่ยอด นั้นก็จุกอกแทบร้องไห้ หลังรู้ข่าวว่า “สุนารี” เสียพี่สาว หนำซ้ำเลิกสามีวาวเตอร์ โดยตั๊ก ศิริพรได้ระบุข้อความว่าเป็นกำลังใจให้เจ๊นะ #กูร้องไห้อะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ